ค่ะมาคุยกันต่อนะคะกับรายการ News Hour นะคะวันนี้ก็คุณผู้ชมก็หนาแน่นกันพอสมควรนะคะทั้ง YouTube แล้วก็ใน Facebook Live ด้วยนะคะก็ทักทายทุกๆช่องทางเลยนะคะทางโทรทัศน์ด้วยแล้วก็วิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง ด้วยเช่นเดียวกันนะคะที่ติดตามกันอยู่ก็สามารถติดตามได้นะคะในการ News Hour ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หกโมงครึ่งนะคะแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็มีเป็น News Hour Weekend นะคะนงกับพี่โสก็จะมาเจอกันช่วง หกโมงครึ่งเช่นเดียวกันนะคะอ่ะก็ทักทายคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดเลิฟช่วยเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะโอ้วันนี้คุณผู้ชมก็ เขียนอะไรมาเยอะแยะเลยพี่โสเราต้องย้อนไปอ่านดูนะคะเรื่องของข้าวยากหมากแพงนะเรื่องการใช้ชีวิตค่าครองชีพอะไรทั้งหลายแหล่นะ ก็ เรียกว่าประสบชะตากรรมเดียวกัน <laughs> คือมันเป็นเรื่องที่ว่ามันสัมผัสได้อะ มันสัมผัสได้นะพี่โส
ใช่
ใช่ค่ะนะคะ
ใช่
อ่ะนอกเหนือจากเรื่องข้าวของแพงค่าครองชีพแพงเงินเฟ้อก็กำลังจะมาดอกเบี้ยก็กำลังจะขึ้นนะหนี้ก็ท่วมกันอยู่เศรษฐกิจก็ฝืดไม่โต <laughs> มียังมีเรื่องโอมิครอนยังคาอยู่ นะคะการติดเชื้อในประเทศไทยนะคะก็ยังคงเพิ่มสูงขึ้นค่ะวันนี้ก็ สำหรับตัวเลขยอดติดเชื้อโอมิครอนนะคะ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด รายนะคะอันนี้เป็นตัวเลขที่สบคมีการรายงานในวันนี้นะคะก็กระจายกันไปทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดแล้วนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าดูภาพที่ทางสาธารณสุขวันนี้มีการแถลงโดยท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็ พูดถึงเรื่องของการพบผู้ติดเชื้อที่ขยับ ปรับเพิ่มขึ้นไปนะคะซึ่งการติดเชื้อเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าอัตราการเสียชีวิตเนี่ยไม่ได้มากขึ้นตามอันนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นนะตอนนี้ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ทางนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดสาธารณสุขพูดถึงเรื่องของคาดการณ์สามฉากทัศน์ก่อนหน้านี้นะคะท่านบอกว่า พบว่าขณะนี้เนี่ยการแพร่โรคค่อนข้างจะขึ้นมาเร็วแล้วก็เป็นไปตามเส้นสีเทาก็คือพบการติดเชื้อเฉลี่ยวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ราย ซึ่งหากมาตรการที่มีอยู่ได้รับความร่วมมืออย่างดีก็จะสามารถควบคุมได้ดีนะคะ แล้วก็ขณะเดียวกันก็จะพยายามกดการติดเชื้อให้ลงไปตามลำดับขณะที่คาดการผู้เสียชีวิตนะคะกรณีคุมไม่ดีติดเชื้อมากอัตราการเสียชีวิตก็จะอยู่ในเส้นสีเทาก็คือเฉลี่ยวันละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ รายนะคะแต่ว่าขณะนี้จำนวนผู้เสียชีวิตอยู่ต่ำกว่า เส้นสีเขียวเล็กน้อยก็คือตอนนี้ตัวเลขผู้เสียชีวิตต่อวันอยู่ที่ ต่ำกว่า ยี่สิบ นะคะก็คือ ยี่สิบถึงหกสิบ รายซึ่งถือว่าปรับปรับตัวลดลงนะคะแล้วก็การระบาดในระลอกนี้เพิ่มขึ้นหลังจากมีสายพันธุ์โอไมครอนนะคะ ก็บอกว่ากระทรวงก็เลยปรับระดับการเตือนภัยเป็นระดับสี่นะคะก็ขอให้ ทุกทุกฝ่ายนั้นร่วมมืออย่าง เคร่งครัดนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันมีการพูดถึงเรื่องของสี่มาตรการหลัก เดินหน้ายุทธศาสตร์ทำโรคโควิดเป็นโรคประจำถิ่นค่ะพี่โสอ่ะท่านหมายความว่ายังไง สี่ มาตรการหลักเดินหน้ายุทธศาสตร์ทำโรคโควิดเป็นโรคประจำถิ่นนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปฟังเสียงรายละเอียดส่วนนี้กับทางท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตค่ะ
มาตรการทางสาธารณสุขมาตรการด้านการแพทย์มาตรการด้านสังคมและมาตรการสนับสนุนต่างๆนะครับ มาตรการทางสาธารณสุขเนี่ยก็ใช้การชะลอแนวทางการชะลอการระบาดนี่เป็นสำคัญนะครับ เพื่อให้ระบบสาธารณสุขเนี่ยสามารถดูแลทุกคนได้นะครับต้องมีการเพิ่มการฉีดวัคซีนให้เพิ่มภูมิต้านทานให้แก่ประชาชนไม่ว่าจะเป็นเข็มสามหรือเข็มสี่ ซึ่งขณะนี้วัคซีนเรามีมากเพียงพอนะครับก็ขอยืนยันนะครับว่าวัคซีนที่กระทรวงสาธารณสุขนำมาเนี่ย ฉีดให้กับประชาชนเป็นวัคซีนที่มีคุณภาพทุกอันนะครับก็สามารถป้องกันโรคซึ่งเป็นการยอมรับ เป็นการยอมรับอย่างแพร่หลายในทั่วโลกอยู่แล้วนะครับแล้วก็องค์การอนามัยโลกเองก็ได้ยืนยันนะครับการที่แผนการฉีดวัคซีนหรือแนวทางการฉีดวัคซีนของประเทศไทยที่ผ่านมานะครับก็เป็นเป็นการ เพิ่มประสิทธิภาพวัคซีนที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็ต้องให้เรื่องของการตรวจคัดกรอง เอ ที เค นะครับของประชาชนอันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือนะครับถ้าเราไปในสถานที่เสี่ยงมาหรือรู้สึกว่านะครับเราอาจจะมีอาการนะครับก็เร่งตรวจ เอ ที เค ด้วยตนเองที่บ้านนะครับขณะนี้ เอ ที เค ก็ ราคาไม่แพงนะอยู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทนะครับซึ่งท่านอาจจะไปขอรับการตรวจที่คลินิกก็ได้นะครับที่โรงพยาบาลได้นะครับหรือท่านจะซื้อ เอามาใช้ในการตรวจเองที่บ้านก็ได้นะครับแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขเองก็จะต้องเฝ้าติดตาม เฝ้าระวังนะการกลายพันธุ์ของไวรัสตัวนี้ต่อไปนะครับ อันถัดมาก็คือเรื่องของมาตรการทางการแพทย์ซึ่งสำคัญมากนะครับซึ่งเราได้เปลี่ยนวิธีการนะครับการดูแลเราเรียกว่า ใช้ Home Isolation หรือ Community Isolation First นะครับคือเนื่องจากโรคไม่ได้มีความรุนแรงแล้วก็จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นเราต้องสามารถดูแลตนเองได้ที่บ้านได้นะครับถ้าเรายังต้องอยู่ในสถานพยาบาลมันก็จะต้องเป็นยังเป็นโรคที่มีความร้ายแรงนะแต่ปัจจุบันก็ถ้าไม่ร้ายแรงก็ ต้องดูแลที่บ้านได้ถ้าดูแลที่บ้านได้เราก็ต้องมี ระบบสนับสนุนนะครับไม่ว่าเรื่องยาและเวชภัณฑ์ต่างๆนะครับให้ ท่านทั้งหลายเนี่ยได้ดูแลตนเองที่บ้านได้อย่างปลอดภัยและมีความเชื่อมั่นนะแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมกับระบบบริการนะถ้าหากมี อาการกำเริบขึ้นหรืออาการรุนแรงขึ้นก็ท่านก็สามารถที่จะได้รับการดูแลได้อย่างทันท่วงทีนะครับ เรียกว่าเป็นช่องทางด่วนนะครับที่สามารถเข้าไปดูแลรักษาในระบบบริการแน่นอนครับก็จะต้องมีระบบสายด่วนนะครับต่างๆนี้เพื่อที่จะรองรับทำความเข้าใจนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆนะครับซึ่ง
ค่ะท่านปลัดสาธารณสุขบอกว่าจากการประเมินเชื่อว่าภายในสองเดือนจะสามารถควบคุมโอมิครอนได้อัตราการป่วยติดเชื้อจะค่อยๆลดลงและภายในหนึ่งปีจะค่อยๆกลายเป็นโรคประจำถิ่นค่ะแต่ต้องใช้เวลาก็ต้องดูทั้งอัตราการป่วยอัตราการเสียชีวิตที่น้อยกว่า ศูนย์จุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และขณะเดียวกันก็ต้องรับวัคซีนจำนวนมากเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันด้วย ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยมีอัตราการรับวัคซีนอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายังต้องเพิ่มขึ้นอีกนะคะ แล้วก็ถ้าได้รับวัคซีนเข็มสามก็จะช่วยเพิ่มปัจจัยที่ทำให้กลายเป็นโรคประจำถิ่น ทั้งนี้แม้มีแนวโน้มการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าอัตราการเสียชีวิตนั้นปรับตัวลดลงค่ะพี่โส แล้วก็ทางด้านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่า ตอนนี้มีบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อเนี่ย เฉลี่ยวันละ สามสิบถึงสี่สิบ คนต่อวันค่ะ นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงนะคะเอ่อ เอ่อบอกว่าสาเหตุที่มาจากการติดก็คือมาจากการใช้ชีวิตประจำวันมีการกินข้าวร่วมกับเพื่อนหรือว่าบุคคลในครอบครัว แล้วก็ไปกินข้าวกับเพื่อนที่ทำงานนะคะ ก็เลยขอให้ที่ทำงานนั้นเคร่งครัดเรื่องของการตรวจ เอ ที เค อย่างน้อย สองถึงสาม สัปดาห์ ขออภัยค่ะ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ แล้วก็งดรับประทานอาหารร่วมกันในที่ทำงาน แล้วก็เร่งไปฉีดวัคซีนเข็มสี่ด้วยค่ะ พี่โสฟังแล้วพอจะเห็นภาพไหมว่าประเทศไทยเรารับมือกับ ระลอกนี้ยังไงบ้าง มั่นใจหรือเปล่า
ก็มีก็ก็มีคำถามอยู่คำถามเดียวคือว่า
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้รู้ทั้งหลายแหละที่พูดมาน่ะ รู้ได้ไงว่าจะไม่มีตัวใหม่มาอีก รู้ได้อย่างไร
ค่ะ
ว่าจะมีตัวใหม่มาอีกนะ อ่าส่วนไอ้เชื้อไอ้เดลต้าครอนอะไรอาจจะเป็นการปนเปื้อนก็จริงอยู่แต่ว่าก่อนหน้านี้เรามีเดลต้าและตอนนี้เรามีโอไมครอน
ค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าจะมีตัวใหม่ขึ้นมาจากโอไมครอนอีกอ่ะ
อืม
โอเคโอไมครอนกลายเป็นเชื้อประจำถิ่นไปแล้วนะ
อืม
เดลต้าจะถูกโอไมครอนกลืนไปแล้ว
ค่ะ
แล้วถามว่าตัวใหม่ที่มันการการแตกตัวการสร้างสายพันธุ์ใหม่รู้ได้ไงจะไม่มีเกิดขึ้นอีก
อืม
เพราะนับตั้งแต่อัลฟาตั้งแต่อู่ฮั่นมาไปอัลฟาเบต้าเดลต้า อะแลมด้า แล้วก็ โอไมครอน ไม่ได้หยุดแค่นี้เหรอการเป็นจำถิ่นแค่นี้หรือว่าจะมีตัวใหม่มาอีกล่ะ ถ้าไม่มีตัวใหม่มาวัคซีนบริษัทวัคซีนก็ไม่มีรายได้สิครับ
<chuckles> อืม นะ
ใช่ไหม บริษัทวัคซีนก็ไม่มีรายได้สิ ทุกวันนี้เขาเขาอยู่ได้เพราะว่าวัคซีนกำลังสร้างรายได้อย่างมหาศาลให้เขา
อ่า ค่ะ ใช่ แล้วก็ทุกครั้งที่พอมีกลายพันธุ์แล้วก็เป็นเชื้อแบบแบบที่แรงหรือว่าเชื้อที่แพร่เร็วเนี่ย
นะ
ก็ หน่วยไม่ว่าจะต่างประเทศหรือว่าในประเทศไทยอ่ะคุณหมออะไรก็จะบอกว่าอ้าวรีบไปฉีดวัคซีนนะ อ่ะเข็มสามได้ยังอ่ะได้แล้วใช่ไหมอ่ะงั้นเข็มสี่นะเนี่ย จะมาแบบนี้ตลอดอันนี้มันเป็นสูตรที่ตามกันมา
ก็ ก็ทำไมต้องฉีดว่าฉีดไปแล้วไม่ได้ผลแล้วฉีดไปทำไม
ค่ะ
ก็เขาบอกแล้วผู้ผลิตวัคซีนเองก็บอกแล้วว่าไอ้ตัววัคซีนที่มีอยู่นี่มันใช้ไม่ได้ผล ในการจัดการกับโอไมครอนใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
แล้วฉีดเพื่ออะไร
อืม
แล้วก็ฉีดแล้วเข็มที่สามฉีดไปแล้วอีกสี่สัปดาห์แล้วไปฉีดเข็มที่สี่แปลว่าอะไร
อืม
ก็จะฉีดกันไปถึงไหน นะพูดไปก็พูดก็ว่าเรื่องเดิมเนี่ย
พวกเรื่องเดิม
แต่มาพูดเรื่องนี้ดีกว่า
ค่ะ พี่โส
พูดเรื่องนี้ดีกว่า
ค่ะ
มีข้อสังเกตสั้นๆนะว่า
ค่ะ
เฮ้ทุกวันนี้ลุงป้อมก็ไปเดินตลอนตลอนหาเสียงลุงป้อมเป็นกลุ่มเสี่ยงนะผู้เป็นผู้สูงอายุ อายุเจ็ดสิบหกปีแล้วเนี่ยกลุ่มเสี่ยง
ค่ะ
คุณจุรินทร์เนี่ยก็ไปตลอนตลอนหาเสียงวันนี้ไปที่หนองคายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณประภัตร โพธิสุทนเมื่อวานก็ไปแก้ปัญหาเรื่องหมูนั่นนี่โน่นใช่ไหมผ้ามาคล้องคอเดินไปโน่นไปนี่
หมูใช่
แต่ทำไมผู้นำประเทศไม่ไปไหนเลยแปลว่าอะไร
<chuckles> ติดเล่นกีฬาเปล่า <chuckles>
ไม่ใช่ทำไมเออทำไมเขาเขาแปลกใจว่าทำไม ไม่มีเสียงจากเขาเลยนอกจากไอ้โฆษกเอ่อโฆษกที่ออกมาพูดแทนน่ะ
ก็ เอาคนอื่นมาพูดแทน บอกว่าตัวเองสั่ง แล้วให้คนอื่นพูดแทนนี่ไงถึงถามว่า
มันมันมัน มันมัน
เออมันแปลก
มัน มันมีอะไรหรือเปล่าทำไมคนอื่นเขาอย่างลุงป้อมเนี่ย
ค่ะ
ขนาดยังไปเออไม่ใช่ลุงป้อมสิอ่านั่นคือนายประวิตรวงษ์โอชาที่ไปฉีด อ่าวัคซีน แล้วก็ใช้ต้องใช้ลีด อี เค จี เนี่ย
อะฮะ
ล่ามติดกระแสไฟฟ้าติดหัวใจทั้งสี่ห้าจุดนั่นนะหกจุดหกเส้นนั่นนะ
อา ๆ ๆ โอเคไม่
นะ
ไม่ ไม่ใช่ลุง
ขณะพลเอก ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นประวิตรวงษ์โอชาแต่ประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเดินทางไปขึ้นเหนือล่องใต้ไปชุมพรไปสงขลาไปหาเสียงเนี่ยทั้งตัวเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
มา ค่ะ
ทำไมลุงถึงกล้าไปอ่ะ
เออ
แต่คนที่ คนที่เป็นชายชาญชาญกล้าฐานชาญสมรหัวหน้าคณะรัฐประหารเนี่ย
อา ค่ะ
กล้าทำรัฐประหารกล้าฉีกรัฐธรรมนูญเนี่ยทำไมถึงไม่ยอมออกมาเผชิญหน้ากับกับปัญหากลัวอะไรกันนักหนา วัคซีนเข็มที่สามก็ฉีดไปแล้วไฟเซอร์
ค่ะ
แปลว่าอะไร
อืม
มันมีเหมือนกับเรามีผู้นำประเทศก็เหมือนไม่มีไม่ใช่ผู้นำประเทศผู้นำรัฐบาลก็เหมือนไม่มีอ่ะ เราจะเป็นอย่างนี้ถึงสิ้นเดือนแปลว่าอะไร
อืม
แปลกไหมล่ะ
แปลกค่ะ
คนอื่นเขาออกมาคอรมออื่นเขาออกมานะแต่นี่เงียบเงียบกบดานแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ติดเชื้อ
ใช่
ถ้าติดเชื้อยุ่งอีกเพราะเขาฉีดสามเข็มที่ติดเชื้อซึ่งก็ไม่แปลกสี่เข็มที่ติดได้เลย
อืม ค่ะ อือ
นะ
อา
มันเป็นเรื่องที่ลึกลับแต่มืดมากเลยว่าทำไมถึงไม่ออกมาเออมันอะไรตั้งไหนตั้งแต่ปีที่แล้วไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ
ค่ะ
จู่ๆก็ประกาศว่าจะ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  work from home ในบังเกอร์นะ work from bunker แต่วันที่สี่ถึงวันที่สิบสี่
อ๋อมีไง ออกงานวันเด็กวันนั้นไงคะ
นั่นมันเทปไม่ใช่เหรอ
เทป
บันทึกภาพไว้ก่อน
ใช่
ไม่ไม่ใช่วันนั้น
ค่ะ
อ่าก็คืออะไรอ่ะ
เออ ไม่ หรือว่าท่านกลัวติดโควิดขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรอย่างงี้ อู้ แต่คน
แล้วแล้วชาวบ้านทั่วไปไม่ติดเหรอหกสิบหกสิบล้านคนเจ็ดสิบล้านคนไม่กลัวเหรอ
ก็กลัวเหมือนกัน เออ
อ่า
ค่ะ
แล้วท่านจะรักตัวกลัวตายอะไรนักหนา เป็นตัวอย่างให้ประชาชนเห็นแล้วทุกคนต้องอยู่ในบ้านเหรอ
เออ เดี๋ยวพี่โสทักงี้นะ เดี๋ยวต้องมีการเผยแพร่ภาพลักษณะของการนั่งทำงานหรืออะไรบางอย่างออกมา <laughs> พรุ่งนี้หรือมะรืนหรืออะไรอย่างนี้นะ
ประชุมครม.พรุ่งนี้ใช่ไหม
อ่า พรุ่งนี้ประชุมครม.ทำงานอยู่นะ
อ่า
อะไรอย่างนี้ มีวงประชุมอยู่นี่
เออ
ใช้มุกนี้หลายทีละ
เอออ่า
เอ่อ นั่งอยู่ในมวลหมู่ คุณหมอหรืออะไรแบบเนี้ย
อ่า แต่ลุงป้อมเนี่ยนะไปเดินตลอนตลอนหาเสียงช่วยลูกพรรคเนี่ย
ใช่ค่ะ
แต่คนที่อยากเป็นนายกต่อไปเนี่ยอยากจะเข้าพรรคเขาเนี่ยไม่ไปช่วยเขาเลยใช่ไหมอย่างเดียวแปลว่าอะไร
<laughs> ไปอยู่ที่ไหนนี่
คือ
เอางี้ก่อนอยู่ที่ไหน
คือคือผม
เออ
คือผมผมชอบมีคำถามแปลกๆอะนะ
<laughs> เออ
อดจะข้องใจไม่ได้
อ้าวไม่ แต่มันจริงไงถึงบอกว่าเมื่อกี้ที่เบรกที่แล้วน้องพยายามจะถามก็คือว่าเรายังไม่ได้ยินเสียงนายกพูดเรื่องนี้เลยนะ ความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ย เรื่องอาหารแพงเนี่ย คือท่านไม่อยากจะพูดกับประชาชนหน่อยเหรอ
นี่คือวิกฤตของ
เงี้ย
วิกฤตของประเทศนะวิกฤตของประเทศนะ
เออ
คนเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า
ใช่
ชาวประชาอกไม่ไส้ขม
ค่ะ
นะแต่ผู้นำกับกบดานเงียบเนี่ยแปลว่าอะไร
เออ ใช่
มันที่ไหนในโลกนี้เขาเป็นอย่างนี้บ้างอ่ะ
คือ นั่นสิคะพี่โส
นอกจากป่วยปางตาย
เนาะ
นอกจากป่วยปางตายติดเตียงอ่ะ
แล้วคือถ้ายิ่งพูดในแง่การเมืองยิ่งต้องออกมาคุย ต้องออกมาสื่อสารไง ว่าเอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้กำลังทำเรื่องนั้นเรื่องนี้นี่คือไม่มีแล้วก็ส่งอย่างคุณจุรินทร์อะไรอย่างเงี้ยพูดโอเค เพราะว่าเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ใช่ไหมคะเอ่อหรือว่าเมื่อวานคุณประภัสอย่างเงี้ยโอเคอ่ะพูดเพราะเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรอะไรเงี้ย
อาเสี่ยหนูก็ออกมา
แต่ เออเสี่ยหนูก็พูด
เสี่ยหนูก็ออกมา
เสี่ยหนูก็พูดเสี่ยหนูยังวันนี้พูดเรื่องอ่า เอ ที เค สั่งให้ไปหา เอ ที เค ขายประชาชนราคาต้นทุนอ่าอะไรงี้
ใช่
ท่านก็พูด
อ่า
ประมาณนี้เออหรือเนี่ยแม้กระทั่งลุงป้อมที่พี่โสบอกโอ้เดินแบบเดินไม่ค่อยสะดวกก็ยังไปต่างจังหวัดไปหาเสียงแล้วก็ <laughs> มีคนทักบอกลุงป้อมใช้เวลาราชการไปหาเสียงหรือเปล่าไปหาเสียงหรือไปทำงานราชการกันแน่อะไรเงี้ยเออวันนี้ก็เลยออกมาปฏิเสธบอกว่าไปหลังเลิกงานไปหลังเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยอ่านั่นคือคนอื่นเขาก็ปรากฏกายนะปรากฏตัวนะยังเห็นอยู่
อ่า ใช่ อ่า
<laughs> แต่คุณลุงคุณลุงต่อเต่า
แต่ว่าคุณคุณ
เนี่ย
คุณเป็นหัวหน้าอย่างนี้แล้วนะ
ค่ะ
และคุณทำตัวอย่างนี้นะและคุณจะอยู่ต่อเพื่อหาอะไร
<laughs> โอ้ ต้องออกมาหน่อยอ่ะ ต้องออกมาหน่อย ไม่งั้นคือ
คือประชาชนเผชิญวิกฤตกันทั่วทั้งแผ่นดินนะตัวเองในกบดานอยู่ในบังเกอร์มันแปลว่าอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะมันไม่ต่างจากอยู่ในสมรภูมิและมีหากระสุนลูกปืนใหญ่ตกอยู่รอบทิศนะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ตัวเองเผ่นก่อนนะแล้วทิ้งลูกน้องสองคนอยู่ในบังเกอร์
อ่า
หลังจากตัวเองรอดพ้นมาแล้วนะ
อ่า
ปล่อยคนช่วยเหลือบอกว่าผมลืมลูกน้องไว้สองคนในบังเกอร์บาดเจ็บทั้งคู่เลยนะ มันฉากหนังมันฉายมันมันมันสะท้อนเห็นรูปแบบ
มัน
พฤติกรรม นะ
อืมอืม
รูปแบบพฤติกรรม นะ
ยามเผชิญวิกฤต
อะไรอย่างนั้น
เอ่อ
ใช่
ยาม ยามอยู่ในจุดที่เกิดปัญหา ใหญ่ๆ เอ่อ ถ้าเป็นผู้นำเขาจะทำยังไง
วิกฤต วิกฤต
จะเป็นโอกาสหรือมันจะยิ่งซ้ำวิกฤต
ใช่
<chuckles>
ใช่ วิกฤตเนี่ยจะเป็นตัวทดสอบคุณภาพของคน
ค่ะ
ว่าจะรับอย่างไร เห็นไหม
อืม
อันนี้ไม่รับอ่ะหลบอย่างเดียวอ่ะ ฮะ
work
หลบ อย่างเดียว
work from from bunker ใช่ไหม <chuckles>
อ่าใช่ อาว่าเรื่องอื่น
ค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ เรื่องของโอมิครอนเราไปได้ประมาณประมาณนี้นะพี่โสนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราเบรกอีกทีนึงก็ได้ค่ะพี่โส แล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาคุยกันถึงเรื่องการเมืองบ้างก็ได้ วันนี้ก็
โอเค
เอ่อ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าประเด็นที่บอกว่า ไปหาเสียงหรือเปล่า ลงไปต่างจังหวัดนี่มันเป็นเวลาราชการนะ
<laughs>
อ่า อะไรนี้จะเป็นยังไงนะคะ
เออ
แล้วก็ เดี๋ยวไปดูเรื่องของพรรคการเมืองอื่นๆกันบ้างนะคะ
อืม
ตอนนี้ไปพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ